สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนการทำหมวก 6 ชิ้นนะคะ ซึ่งเป็นลักษณะของหมวกปีกกว้าง วัสดุในการตัดเย็บได้แก่ ผ้าลาย ผ้าพื้น ผ้าเคมีกาว ในที่นี้นะคะเราจะใช้ผ้าลายบาติกค่ะ อันนี้จะเป็นลักษณะของแพทเทิร์นนะคะ ซึ่งจะมี 2 ลักษณะด้วยกันได้แก่ ส่วนที่เป็นปีกหมวก เราจะตัดชิ้นตัวนอก 6 ชิ้น และชิ้นผ้าซับใน 6 ชิ้น ส่วนชิ้นที่เป็นหัวหมวกนะคะ หรือส่วนบนของหมวกเราจะตัดอย่างละ 1 ชิ้น เมื่อนักเรียนตัดผ้าเสร็จนะคะ ให้นักเรียนเย็บตะเข็บ ต่อตะเข็บ ชิ้นส่วนที่เป็นปีกหมวกให้ครบทั้ง 6 ตะเข็บ เสร็จแล้วให้นักเรียนบาก ในแนวที่เป็นเส้นโค้งเพื่อป้องกันตะเข็บดึงรั้ง เสร็จแล้วเย็บล้มตะเข็บ ทั้ง 6 ตะเข็บบนตัวหมวกให้เรียบร้อย ทั้งตัวนอกและตัวใน ต่อไปให้นักเรียนนำส่วนหัวของตัวหมวกมาหาตำแหน่งในการกลัดบนหมวก และทำการกัดเข็มหมุด ให้ทั่ว เสร็จแล้วเราจะใช้จักร เดินเป็นวงกลมให้รอบส่วนหัวของหมวก ต่อไปให้นักเรียนนำหมวกชิ้นนอกและชิ้นในมาประกบกัน โดยให้ด้านถูกประกบกับด้านถูก และเย็บปลายปีกของหมวกให้รอบ โดยเว้นช่องไว้กลับด้านในออกมาด้านนอก เมื่อเย็บเสร็จให้นักเรียนเจียนตะเข็บรอบปลายปีกของหมวกให้เรียบร้อย และทำการบากตะเข็บให้รอบ เสร็จแล้วให้นักเรียนกลับ ด้านนอก ออกมา เมื่อกลับด้านนอกออกมาแล้ว ให้นักเรียนเย็บกันเหลื่อมปลายปีกของหมวก โดยเดินวน ลักษณะวงกลม เท่านี้เราก็จะได้หมวกที่สวยงามเอาไว้กันแดดแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ